เข้างานสายโดนปรับ100 บาท
เอ่อ ออลิเฟน ออลิแฟน
โอลีแฟน
เออ ดิฟิคอล
เอาห้าสี่ไม่ก็สี่ไม่ก็ห้าพอแล้วไม่ต้องเอาเจ็ดไอ้สัส กอตแทมไอ้สัส
เออได้ได้
ไม่ก็สามก็สี่อ่ะสามก็สี่ประมาณกำลังดี
เออเออ เออ ไหนๆเราก็เรียนการตลาดมาแล้วไงเรามาทำธุรกิจ
ไม่ไม่ได้ใช้ไอ้มา
ไม่ได้ใช้อะอันนี้ใช้แค่ไม้กวาดเกมเนี้ยกูบอกเลย
บ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
มันมีป้ายที่ไหนล่ะ นู่นทางเข้าอยู่นู่น ยินดีต้อนรับ
เล่นไงอ่ะ เป็นที่อะไรล่ะ
อืม
เฮ้ย
อืม
เอ้ย เฮ้ยทำไมกูเข้าไม่ได้อ่ะ
มึงเป็นคนไร้บ้านด้วยวะ
ร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่ <laughs> ร้านอยู่นี่
เหี้ย
อะไร
กดเปิดแม่งเลยไอ้ Market Open
เปิดร้านอะ
ใครเปิดอ่ะไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เอา
ปิด ปิดไงอ่ะ
นี่ไง ซื้อ
แคชเชียร์มึงเอาแคชเชียร์ไปวางก่อนเลยอย่างแรกอ่ะ
ซื้อแล้ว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 
<laughs> ไอ้สัตว์นี่
โอ้ยไอ้เหี้ยกูวางแคชเชียร์อยู่ไอ้สัตว์
ตีทั้งหมดอ่ะวันนี้วันนี้
โอ้ย
โอ้ยกูจะวางแคชเชียร์ไอ้เหี้ยกู
ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย อะไรวะยังไงวะเออ เออ โอ้
มาตีกันนอกร้านมาตีกันนอกร้าน มึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ
เออ อืมอืม
ตีตีตีหมดอ่ะวันนี้
นู่นนู่นของแม่งอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่เอาของเข้า
มึงเอาของเข้าให้กูดีของกูอยู่ตรงนั้นน่ะมึงอ่ะทั้งคู่อ่ะทำงาน
อืม
กูทำอยู่เนี่ยไอ้สัตว์กูทำอยู่เนี่ย
ทำงาน
ไอ้กูนึกว่าพ่อค้าทาสไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนซื้อของแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรน้ำส้มเหรอ
น้ำส้มสายชู
เฮ้ยมึงอย่าลืม
น้ำตาล
มึงอย่าลืมดูคนขโมยของนะไอ้เหี้ย แล้วใครมันเอาของมาวางตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้ไม่ใช่กู เอากูค้าง เฮ้ยกูเอาของยังไงอ่ะ
ต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ย
ฮะ
กูกดอะไรอ่ะกูกด
กูจะ
กด
อะไรกูกด W เดินไม่ได้อ่ะ
F ไงครับถ้ามึงเดิน
F กดแล้ว
ทำไมมึงเดินไม่ได้อะกูช่วย
เออเลยไม่ได้เว้ยมันโดนเหี้ยอะไรเฮ้ยเปลี่ยนภาษาแล้วเออมาละ
กูช่วยกูช่วย
ไอ้เหี้ย ไอ้โยนของไงนะกูโยนของกดตัวทีเหรอ
หาย F F โอ้โหลูกค้าเต็มร้านเลย
แล้วใครมาจับใครต่อย
เอาเหี้ยเมื่อกี้ กูเดินได้กูเดินไม่ได้อะไรไอ้เหี้ย โอ้
มึงช่วย <laughs> มึงช่วยอย่ามาวางตรงนี้ได้ไหม ไอ้คนที่มันเอากล่องมาวางขวางทางกูเนี่ยมึงไปไล่จับโจรไปกูเห็นมีคนโดนพอละอันหนึ่งไอ้เหี้ย
ใครมาโดเหี้ย
มันมีคนโดนขโมยของ
มึงใช่ไหม ใช่ไหมมึงใช่ไหม
อะไรของมึงเนี่ยหลอนวะเนี่ย
ตีแม่งหมดแล้วมาดิ การทำลายลูกค้าเป็นหน้าที่ของพวกกู ตีมันจะตายอะมาดิ ตาย
เที่ยวโหดร้ายชิบหาย
มึงตายยังฮะ มึงด้วยมึงด้วยทั้งคู่อ่ะทั้งคู่มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจ่ายเงินก่อนมึงกลับเข้าไปมึงกลับมึงที่บอกนอกร้านมึงเป็นคน
เฮ้ย โจร
เอ้
ใหม่อ่ะ
ไปแล้ว
ยเอ้ยเอ้ยตัวไอ้ตัวไอ้ตัวเอ้ยไป
มึงด้วยมึงด้วย
เฮ้ยโจรไปแล้ว
อีกตัวเราอีกตัวเราอีกตัวเรา
มึงอ่ะมึงมาดิ
มึงจะตีแค่ตัวเดียวดิวะ
ตีแม่งหมดเลยมาดิ
เนี่ยเนี่ย
มึงขอมัน
เนี่ยเนี่ยไอ้ลายสก๊อตเนี่ยมึงอีบ้านไม่หิวมึงหิวน้ำเหรอครับหิวน้ำเหรอ
เอ้ยมึงคิดว่ามึงอยู่ฝั่งนี้มึงโก้เหรอมึงคิดว่าอยู่ฝั่งนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตีกว่าพ่อว่ะ มึงเนียนเหรอเนียนเหรอมึงเดียวกูเหรอ
เฮ้ยไปนู่นแล้ววะเย้ย
ไอ้เหี้ยร้านขายของ ร้านขายของหรือช็อป
เอ้ย
เด็กช่างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไปไหนอะมึงไปไหนมึงนี่มึงนี่มึงตาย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 
เฮ้ยโหลดโหลดเลยโหลดเลยโหลดเลยโหลด นั่งโหลดเลยน้องพวกพี่กำลังสร้างตัวให้อยู่
ตั้งตัวแย่ไปเยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยตีหาไม่ให้มีสัตว์ที่ตังอยู่ เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เอ้ยมา มึงเห็นไหมโอ้ยไอ้แก่ไอ้แก่มึงแก่แล้วไม่เตรียมตัวไอ้สัตว์แก่แล้วไม่เตรียมตัวแก่แล้วไม่เตรียมตัว
ไอ้เหี้ย
แก่แล้วไม่เตรียมตัวไอ้สัตว์ มึงจะไปไหนแก่แล้วไม่เตรียมตัวอะไร
มันตั้งราคายังไงวะ
ไอ้เหี้ยมือกูสั่นอยู่กดไม่ถูก
มึงนะไอ้เหี้ย มึงคิดมึงเต้น
ของหมด
moonwalk ก็มึงเก่งมึงคิดมึงเต้น moonwalk มึงเก่งเหรอมึงคิดมึงโง่เก่งไง ไปไหนมึงไปไหนมึงรีบมึงไปไหนมึงไปไหนมึงพ่อเหรอมึงที่มึงหญิงผู้หญิงกูก็ไม่เว้นกูบอกก่อน มึงไปไหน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 เฮ้ยไอ้เหี้ย
ร้าน ร้านขายของช็อปช่างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เกี่ยวกับแทมสุด
ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าการปรับตัว ลูกค้าเถื่อนเราก็ต้องเถื่อน
ร้านเถื่อนกูเถื่อนกว่า ร้านกูไม่เข้าอะฮะ มองหน้าหัวมองหน้าหัวมองหน้าหัวเอ้ยมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
มัน ของมันก็เต็ม
มึงรีบเหรอมึงรีบเหรอ
คือของมันเต็มถนนแทนที่มึงจะเก็บ
มึงรีบเหรอ
เออจริงมึงไปไล่มึงไปเก็บของดิ
โอ้โห โอ้ย เอ๊ะใครเอากล่องเอาไว้ตรงนี้แล้วไอ้เหี้ยอยากให้กูรู้นะ
ไงร้านกูอยู่ดีๆคนก็ไม่เริ่มขโมยของเพราะมีกูอยู่
ถูกชิบหาย
โอ้โห
อันนี้จ้างรปภจ้างกี่บาทเนี่ยไอ้เหี้ย
อีกหน่อยแม่งมีปืนยิงลูกค้า
เข้าไปมึงกลับเข้าไปมึงอย่าได้ออกมาอันนี้ลงเชือด
กลับเข้าไปมึงกลับเข้าไปมึงกลับเข้าไป มึงกลับไปโอ้ย
มึงจะทำงาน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 
มึงคุย
ไปใส่
กางเก งในก็ไม่เซ็นเซอร์ว่ะอย่างชอบเลย
ไอ้เดี๋ยว โอ้ยเบสมาช่วย
มึงอย่าเอาของมัน
เอาของเข้าร้านหน่อยดิเนี่ย
ไม่ต้องเอาเข้าร้านตอนเนี้ยมึงเอาขยะไปทิ้งก่อนเถอะไอ้เหี้ยรกชิบหาย
ได้เจอ เข้าร้านกูมึงเดินผ่านหน้าร้านแล้วมึงไม่เข้าร้านกูอ่ะมึงเข้าร้านกูสิ
เฮ้ยมันวิ่งออกไปสองตัวแล้วเฮ้ยมันวิ่งออก
เออ
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
ไปสองตัวแล้ว
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
ไอ้นี่มึงช่วยเอา
มึงจะไปไหนมึงจะมาไหนมึงอยากตาย
เอา
เล่นยังไง
ข้างถังขยะ
ขยะมา
รป
อย่าตาย
เล่นยัง
ภเถื่อน
ข้างถังขยะ
ไงก่อน
ที่ไป
มึงเอากล่องที่มันไม่มีสินค้าแล้วอะไปทิ้งขยะให้หน่อย
เอ้ย มึงคิดว่าหน้าตาเหมือนโอบามามึงจะรอดเหรอมึงคิดว่าหน้าตาเหมือนโอบามามึงจะรอดเหรอไอ้เหี้ยมึงคิดเป็น
ถังขยะอันใหญ่อะ
ผู้หญิงมึงซ่าฮะมึงซ่าเหรอ
เย้ อ่ะ
อย่าซ่าให้มากอย่าซ่าให้มาก
ตอนนี้กูต้องการคนเคลียร์ขยะสุดๆเลยรกชิบหาย
เดี๋ยวกูช่วยเคลียร์ให้เพื่อน
ถือไม้กวาดสองข้างเลยไหมกูจะไล่ฟาดเลย
มันถือ มันถือหลายกล่องได้ไหม
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไม่ได้ไม่ได้กดชิปวิ่งนะ
มึงด้วยมึงด้วยมึงจะไปไหน
เออนี่ใครวุ่นวายอะไรกันวะเนี่ย
ไปไหนมึงไปไหนมึงจะไปไหนมึงนอนเดี๋ยวนี้ นั่นแหละนั่นแหละเดินมาเดินมาเดินมานั่นแหละอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย กูขอฟาดกับพวกมึงด้วยได้ไหม
โอ้มึงดูโอ้ มึงดูของที่มันหล่นดูดิ
มึงเอ้ยวิ่งออกไปแล้วมัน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 วิ่งออกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
มึงถ้ากูจะ drop ของนี่กูต้องทำไงอ่ะ
มึงดูของหน้าร้านดิไอ้เหี้ย
กด F กด F กด F กดตัว F
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหนีมันหนีหนีมึงหนีมึงรอดเหรอมึงคิดมึงหนีมึงจะรอดเหรอ
มึงดูของเต็มถนนเลยของอ่ะไอ้ของเต็มถนนเลย
เนียนเหรอเนียนเหรอมึงคิดว่าเนียนเหรอมึงไม่เนียนนะมึงไม่เนียนนะมึงไม่เนียนมึงไม่เนียนมึงออก
กูทำโอ้
ทำไมกูยิ่งคิดทำไมกูยิ่งคิดตามแล้วของมันเราต่างมันยิ่งลด
มา
ขโมย
มึงคิดผิดปะเนี่ย
ไม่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 ไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บมันซื้อของมาเติมไม่หยุดเลยนะ
โอ้
เออมาเถียงเงินมึงได้นักหนาวนะเฮ้ย
ไม่ เอ้ยไอ้ปาย
อ๋อ
กูปรับไประดับ7แล้วเว้ย โอ้อะไรตรงนี้
กูบอกสี่ก็พอไอ้กูบอกสี่กูรอดเจ็ดเลยกูว่าอยู่เป็นก็อตแทมอีกแล้วไอ้เหี้ย
เข้าร้านกู
แล้วมันก็ขโมย
เข้าร้านกู
รปภบ้านไหนแม่งยัดเยียดลูกค้าเข้าร้านไว้ คือรายได้เนี่ยไม่ได้มาจากอะไรนะรายได้มาจากขโมยของเนี่ย
เป็นที่อะไรอีกเว้ยหัวล้านอีก
เออ
เออ
ไอ้เหี้ยที่ของกูเจ๊กไอ้
โอ้ใคร ไปยูทูบ
เอาไอ้เหี้ยของหมดสต็อกเฮ้ย ไว้
มาขโมย
มึงคิดเงินเหรอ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 กูไม่อนุญาต
มันอยู่ในเขา อยู่
เฮ้ยเอาของเข้าร้าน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 เหี้ยหมดสต็อก
มันทำไงอ่ะ มัน
นั่น
หมดเลยลูกค้าบ่นใหญ่
ทำไงทำไง
ของมันอยู่ของอยู่หน้าร้านของอยู่หน้าร้านของอยู่หน้าร้านไปยกมาใส่
เลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอโอเคโอเคโอเค
เออ
ได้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 
มึงหยุดเอาขยะมาวางตรงแคชเชียร์ได้ไหมไอ้ที่ อีกหน่อยกูจะเอาที่สแกนบาร์โค้ดไปทุบขวดแล้วนะไอ้
เนี่ยร้านชื่อ Supermarket open
เฮ้ยมันตั้งชื่อร้านได้นะเว้ยให้ใหม่ตั้งชื่อดิ
เออ
เออเออ ไอ้ใหม่ไปตั้งที่ดิ
ไหนว่า
คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมโจรไม่มีนะเว้ยไอ้ของในร้านไม่มี
ของของหมดเอ้ย
ของหมดไอ้
ต้องทอนประมาณ 90เอ้ย
เฮ้ย ลูกค้าหายไปไหนหมดวะของอุตส่าห์เข้าสต็อกไปหมดแล้วอ๋อ
เดี๋ยวจะ
อ๋อเราไปวันถัดไปได้แล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอคิดตังค์ก่อนอย่าเพิ่งกดนะ
ไม่
โอเค
ได้แล้วกูตั้งชื่อละเนี่ยแหละ
รู้คุณภาพ
โอ้คุณภาพช็อป
ไอ้สัส
ใครเอากัปตันอเมริกามาขายมาซื้อของวะ มีโล่
มี
มีกัปตัน
ไหม
เอาเมมเบอร์
อเมริกาเนี่ย
มีโล่ไหม
แต่ว่ากัปตันอเมริกา
มีเอาเมมเบอร์ไหมคะ
มีโล่
ก็ฟาดจังเลย
เออรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะรั
ก็ฟาดจังเลยก็ฟาดจังเลย
มึงอยาก
บขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
ฟาดจังดีฟาดจังดีโอ้ย
ขนมจีบขนมจีบซาลาเปา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูคิดตังค์อยู่อย่ายุ่งกับกูไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจะคิดตังค์อย่ายุ่งกับกูไอ้เหี้ย
ขนมจีบซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปาขนมจีบซาลาเปา
โอ้โห
ได้ยินไหมขนมจีบซาลาเปา
เอาไม้กวาดไปไอ้สัส
ไอ้มืดไอ้มืด
พวกมึงรู้สึกกับการเล่นไปกว่านะ โอ้ยไอ้เหี้ยกูคิดตังค์อยู่ไอ้สัตว์
ทำไม
ไอ้เหี้ยนี่นี่
เฮ้ย เฮ้ยเรามีสต็อกใหม่เหรอวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
มีสต็อกใหม่แล้วเหรอ
อะไรอ่ะ green tea เฮ้ยพวกน้ำ ชาเขียว
ไปไปเตรียมสต็อกก่อนเดี๋ยวเตรียมสต็อกเตรียมสต็อกเตรียมสต็อกครับ
เออใช่เก๋เจ๋มากเลย
มันตั้งราคาไม่ได้หรอวะ คือมันต้องตั้งได้ดิ
ไอ้เชี่ยร้านไอ้สัส
ไม่ได้นะ
ไปดิร้าน
ไปเดทูดิอ่ะ
เออดูดิ
ตายแล้ว เดทู
รีเบอร์
ไอ้เหี้ยขาดทุน 3,000เริ่มต้นที่ศูนย์
ติดเหรอ เริ่มละลายได้เลยแล้วเวลาดิ
เฮ้ยคิดว่าเป็นวันแรกวันแรกต้องขาดทุนอยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่กูไม่คิดว่ามันจะขาดขนาดนี้เลย
ก็มึงซื้อเล่นเติมของไม่ยั้งไม่ยั้งเลย
อันนี้คืออะไรคือตู้เย็น
แคชเชียร์ไว้ตรงนี้มันแบบ มันดู หลงโค้งเกินไปป่ะ นี่แคชเชียร์
สอบไอ้อะ
เออ
แคชเชียร์ต้องไว้อย่างนี้
เฮ้ยใคร renovate โอ้โหเอาไว้ประตูเลย
เอาลูกค้าจะได้พร้อมออกไง
ไอ้เหี้ย อ๋อจ่ายเสร็จแล้วก็เดินออกมาเลย
เออ
เฮ้ยใครย้ายไปตรงนั้นไหน
อ้าวนี่ไงเนี่ยไอ้คนนี้เนี่ยเนี่ยไอ้ที่นี่
กูเครียด
โอ้ย
นี่ไงนี่ไง
เลย
เออดี
หรือว่าชื่อร้านเราไม่เป็นสิริมงคลวะ
อ๋อ ไม่
ต้องไป
ชื่ออะไร
มันต้อง up นี่ไงมันต้อง up เว้ยมันจ้างได้แต่เราต้อง up ก่อน
โอ้โหจ้างได้ด้วย
เนี่ย ไอ้เหี้ยต้อง
ใช่เหรอ
up perk ไอ้เหี้ยใช่ต้อง up perk ขึ้นไปข้างบนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนวะเออว่ะ โอ้ยกูเปิดเลยแล้วกัน
นี่ต้องชื่อนี้ต้องชื่อนี้ต้องชื่อนี้ชื่อนี้มงคลมงคล
คือ
อยู่ช็อป
นี่ฝากยูชอบโอ้โห ใครอยากเข้าบ้างวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่เดินเร็วแปลกๆไอ้นี่เดินเร็วแปลกๆเดินเร็วแปลกๆเดินเร็วแปลก
เฮ้ยมึงดูเขายังไม่ทันขโมยเลยไปฟาดเขา อืม มึงอะไรไปพลาดลูกค้าได้ยังไงโอ้โห
อืม
มันบอกมันจะซื้อมิ้นท์อ่ะกับแบ็คทีไม่มีให้ซื้อ
ไม่มีแล้วอย่าเรื่องมาก
อืม
เรื่องมาก
มึง
เมนู
เรื่อง
ก็แดก
อื่นก็
มากเรื่อง
อย่างอื่นสิไอ้
มี
มากเรื่อง
ควายเอ้ย
เมนูอื่นก็มี
แดกอย่างอื่นไอ้ควาย
อืม
มึงคิดว่าเดินผ่านหน้าร้านกูมีฟรีเหรอไอ้หน้าร้านกูมีภาษีนะไอ้เหี้ย ไอ้
เออแค่เดินผ่านมึงก็เสียตังค์แล้วเนี่ย
เออ
รู้ไหม
เออ
มึงเดินหน้าร้านกูโดยไม่ได้รับอนุญาต
เออ
พื้นที่กู
มึงเดินนะ
พื้นที่กู
เอ้ยมึงไปปลูกผมมานะไอ้สัตว์ก่อนจะมาซื้อซีเรียลแดก
เหลืองแน่
ว่าวันนี้จะได้กำไรหรือขาดทุน
ขาดทุน
ไรกำไรกำไร
เอ้ย
ข้าว ข้าวก็หมดไวเหลือเกิน
เอ้ยเขาแดกข้าวนะเขาไม่ได้แดกหญ้าหรือมึงแดกหญ้าหรือมึงแดกหญ้าแดกหญ้าว่ามึงอ่ะ
เออ เออ
เอาตังค์ไปแลกหญ้า
ทำหน้าทำหน้า
แล้วมึงขวางกูจะลงของไอ้เหี้ย
พวกมึงเจ๊งนะ
อืม
มึงโจรแน่นอนมึงโจรแน่นอนกูรู้กูรู้
เออฟาดก่อนเลยใจไม่กล้าขโมย
ฟาดแม่งทุกคนอาจจะได้ขโมย
เออฟาดหมดเลย
ก่อนจะได้ไม่กล้าขโมย
กูว่าเขาน่าจะไม่กล้าซื้อแล้วไอ้
มึงคิดว่ามึงแต่งตัวอย่างนี้มึงโก้เหรอไอ้ดำไอ้ดำ
เฮ้ยโอ้ย
ไอ้ดำ
บูลลี่เหรอไอ้บูลลี่เหรอไอ้
ไอ้ดำมึงไอ้ดำ
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
เอาเอา ไปเลยไปเลยร้านกูรับแต่คนเขา
บูลลี่
เฮ้ยขโมย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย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 
ขโมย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 
เฮ้ยขโมยขโมยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นู่นนู่นออกไปแล้วออกไปแล้วออกไป
อะไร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 ขโมยของ
ไหนไหนไหน
พี่ขโมยเหรอ
กู
เฮ้ย
ขโมยเหรอ
ไม่เหรอ
พี่ขโมยทำไม พี่ แต่งตัวหรูหรา
ร้านพ่อไม่มีตังค์เหรอ
ขโมยขโมยขโมยสองคนขโมยสองขโมยสองคน
ขโมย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปาดหนึ่งได้ถึงสองปาดหนึ่งได้ถึงสองปาดหนึ่งได้ถึงสอง
เฮ้ยโอ้โอ้มาเลยมาเลย
ปาดหนึ่งได้ถึงสองโอ้ยโอ้ย
อะไรมึงเฮ้ย
เนียนเหรอเนียนเหรอเนียนเหรอ
มึงคิดว่ามึงจะหนีไปง่ายๆเหรอเฮ้ย มึงคิดว่ามึงจะรอดไปเหรอวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีเฮ้ยไปอีกเอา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 
ไม่ปล่อยมึงหรอก
ไหนว่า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 เอ้า
ไปอีกเอาไปเอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
นี่นี่นี่ไงนี่
ผู้หญิง
นี่ไง
ไง
นี่โอ้ย
นี่ไงมึงแต่งตัว มาล่อพ่อค้าเหรอสายเดี่ยวล่อพ่อค้าเหรอเออกูว่าแล้วทำไมปลายมันไม่รู้เรื่องเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้นี่เอง
เออ แต่ อืม
ไอ้ไฟโดนซื้อไอ้ไฟโดนซื้อไอ้ไฟโดน
ไอ้ปลาย
กูเกี่ยว
ซื้อ
ล่อซื้อไอ้เหี้ย
กูเกี่ยว กูเกี่ยวเหี้ยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยไปอีกเอาไปอีกเอา
เอา
ย
ไป
กูตีผิดคนแป๊บนึง
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
โอ๊ย
มีผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงวิ่งไปแล้วผู้หญิงวิ่งไปแล้ว
บ้านกู เฮ้ยเว้ยแล้วเว้ยแล้ว
มาจุกมาจุกจุกเหรอมึงจุกมึงจุกเหรอมึงจุกเห
นี่ไงปลายปล่อยมาอีกแล้วเนี่ยคนนี้
อืม
รอ
กูก้มหน้าถอดตังค์อยู่ไอ้เหี้ยกู
โคมลำ
เฮ้ย
ไม่ได้ดู
โคมลำ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงคิดมึงได้ไป
โคมลำ
เฮ้ยมีอีกตัวไปอีกตัวสอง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 
เยอะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัว
แล้ว
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม
เออเออเอาไอ้เหี้ยลูกค้า
ขี้ขโมยนักนะมึง
ไปอีกเอาไปอีกสองตัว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 
เพิ่งเข้ามาโดนกูตบ เฮ้ย อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห
เออ โอ้ใครปาดกู
มึงฟังเสียง
ตำรวจมึงเรียกตำรวจใช่เรียกตำรวจจับมึงอ่ะมึงเรียกตำรวจจับมึงอ่ะ
เออ
พวกมึงฟังเสียงกันด้วย
เอาคุกไปเลยไอ้เสื้อแดง
กู
เฮ้ยมาเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยไอ้แก่
โอบามาเออ
ไอ้เหี้ยผม
โอ้ย
เออ
เอ้ย
ไปซื้อ มึงจะเอาตังค์ไปทำอะไรไม่ซื้อของกูเนี่ยฮะจะเอาไปปลูกผมเหรอไอ้สัตว์
ปล่อยไม่เอาเงินไปแดกยาวเกษียณเลย
เออตายไปมึง
เฮ้ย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 
เฮ้ยออกมาเงี้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เดินเร็วนะเดินเร็วนะมึงเนี่ยขโมยเยอะด้วยเฮ้ย
เฮ้ย กอตแทมไอ้เหี้ยแบทแมนอยู่ไหน
พวกมึงไงแบทแมนเนี่ยพวกมึงไงแบทแมนเนี่ยไอ้เหี้ยไล่ฟาดไปยังเลยสัตว์
แบทแมนช่วยกูด้วย
เว้ยสินค้าหมด
เฮ้ยหญิงก้าว
เฮ้ยของจะหมดเลย
สินค้าหมดสินค้าหมดเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ก็ขโมยจังเลยเฮ้ย
มันสั่งไงวะเพื่อน
เติมเติมดีเติมดีเติมดี ทำไมเงินเราจาก2,000เป็นเหลือ1,900ได้วะ
ตอนแรกเหลือ1,300นะเว้ยอันนี้เพิ่มแล้ว
เพิ่งเพิ่ม
ใช่
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ยไอ้
อ่ะ
อีดอกนี่
นี่ ไอ้นี่
ฟาดเลย
ไม่จำ
เฮ้ยวิ่งไปแล้วมันออกไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งข้างหลังมึง
ไม่จำ เฮ้ยเร็ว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 
เฮ้ยอีกตัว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 
เฮ้ยกู
อีกตัวอีกตัว
เร็ว
เองกูเองกูเองกูเองแก่แก่แก่เท่าขนาดนี้แล้วมึงยังจะขโมยของอีก
เอ้ย
กูซ้ำ
พวกอย่าเลี้ยงตัวเดียวกันดูอยู่คนหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
เย่เย่เย่
มันไปหลายมาทีเดียวหลายหลายตัวมาเป็นแก๊งไอ้เหี้ย
เฮ้ยขโมยขโมยไอ้นี่ยังไม่ทันออกเลยมึงหยิบเหรอไอ้นี่
โอ้โหกูเห็นต่อหน้าต่อตาเลยไอ้สัส
ไอ้นี่ นี่ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา ขโมยอีกแล้วขโมยอีกแล้ว
อยาก
ไม่เข้าไปตีลึกไม่เข้าไปตีขโมยอย่างข้างในร้านเลยเนี่ย
ไม่ ตีแบบต้นเลยต้นทาง
ไอ้เหี้ยไม่ตียังกิจการไม่ติดไอ้เหี้ยไม่ไล่ตีละ
ไม่เอา เสียงสัญญาณยังไม่ทันมาไม่ ตีฟาดเลย
กูได้กำไรบ้างไหมเนี่ย
ได้ได้ได้วันนี้ได้เยอะ
เตรียมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้
เออ
เฮ้ย
าว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงคิดว่ามึงจะรอดไปได้เหรอวะเฮ้ยกูอยู่กูอยู่กูอยู่ไอ้เหี้ยน้ำเงิน
เฮ้ยสองสองเลย double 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 double
นี่ไงนี่ไงแต่งตัวลอยไปอีกแล้วคนเนี้ย โอ้โห
เหี้ย กูทอนตังค์อยู่กูไม่ได้ดู
เฮ้ยขโมยขโมยอ๋ออย่างเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่โด
แล้วมึงจะเป็นไรล่าทำไมวะ
นโดนโดนสองคนสองคน
กูเห็นไอ้เบนซ์แม่งหมุนนี่
เหี้ย
กูวิ่งธรรมดาแล้วเว้ยเด็ดแม่งปิงเยอะแบบ
โหลด
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
มันเป็นยังไงวะ
ขโมยขโมย
ตัว
ขโมย
โอ้โห
ตัวหมุน
ขโมย
โอ้โห
ตัวมือตัวหมุนอยู่กับที่อะ
เอา
ตีกันเองเลย
ใครเอาเบนเทนหัวโล้นมาวะ
ไม่ใช่ทุกคนพุทธ
เป็น ไม่ได้ดูหรอก
เราเปลี่ยนเสื้อพนักงานไม่ได้เหรอเป็นสีอื่นอ่ะ
โอ้โหใจสูตรผูกเน็กไทมึงยัง
เออ
เฮ้
ทำตัวเป็นโจรอีกเหรอวะ
ย
เอ้
ฮะ
เออแบบ
ยแม่สาวแม่สาวแม่สาวเสือแม่สาวเสือ
อืม
ซ้ำซ้ำ
เฮ้ยกูซ้ำกูซ้ำก่อนซ้ำซ้ำเฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นาทีนึง
อืมอืม
กำไรเหรอวะคือยังไม่เห็นที่แบบก็กำไรเลย
เฮ้ยเวล3แล้วเหรอ
เอ้ยคือ
เฮ้ยเวล3แล้วอย่างนี้ต้อง
บ่นบ่นคุย หยิบไปหยิบไปคนละอันห
ฟาดมาเลย
ยิบไปคนละอันหยิบไปคนละอันกูให้มึงหยิบ
เฮ้ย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 เอาแล้วมาตีกูทำไมอ่ะเอา
เฮ้ย กูอยู่กูอยู่ ฟาดเลยฟาดเลยอีมี harder baby ว่างั้นนะมึงโรคจิตเหรอไอ้สัตว์
มึงอะไรมึงหยิบไปเลิกบ่นเลิกบ่นเลิกบ่น
ใช่เหรอใช่เหรอ
ฟาดเลยเออมันใช่ใช่มันบอกว่า hit me harder baby กูงงมากเลยโจรนี่อะไรอยากโดนตีวะนี่มึงขโมยของเพราะมึงอยากโดนกูฟาดเหรอ
ไอ้เราผิดช่วย แรงอีกเฮีย
แรง แรงอีก
เนี่ย
โอ้โหยไอ้นี่
เออ
ยังไงวะ
เออ
อะไรอยากมีเรื่องเหรอ
เอาเฮ้ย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 ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเฮ้ย
โอ้
สักทีดิ
ย
สักทีดิ
มึงอะกลัวสักทีดิ
เออมาดิมาดิ ฟาดแม่งสักทีดินี่ไง
โอ้ยไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
แล้วตีกูไปโดนแบงค์$100เนี่ย
อะไร
ขาดทุนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
โอ้โหมึงก็ได้แต่ขโมย
มาบอกอะ
โอ้ยโอ้ยแก่จะลงอยู่แล้วมึงยังเป็นหัวขโมยอีก
ของแหละมึงไม่ได้ขโมยใจเขาหรอก
มีโรคจิตเต็ม
อย่า hit me harder baby
มีโรคจิตเต็มเลยเฮีย
ร้านที่เรียนโรคจิต
รปภก็ลงจิต
เออนี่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะหนีไปไหน
เอ้ย โอ้ย
หนีไปไหนเฮ้ยโทษโทษผิดผิดตัวผิดตัว
โอ้โห
ไปไหนไปไหนโอ้ยโอ้ย โอ้ยโทษที เฮ้
เฮ้ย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 
เออ
ยเฮ้ยกำลังลงของไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงยืนทำอะไรล่ะไอ้โจรมันอยู่อย่างนี้นะ
เออฟาดแม่งฟาดแม่ง
โจรออกมาแล้วมึงยืนทำอะไรอยู่มึงยืน
เฮ้ยฝั่งกู
ทำอะไรอยู่ ยืนทำอะไรอยู่
เจอนะมึงเห็นไหม
ไอ้นี่
มึงขโมยของ
โอ้ย ช่วยกันตีหรือช่วยกันตีกันเองวะโอ้ เนี่ยเป็นเทนหัวล้านไม่เห็นไหม
มันจะหัวล้าน
ฟัง
เหมือนอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวผู้ชายก็ hit me harder ด้วยเหรอเดี๋ยว
โอ้โห
มันค้างด้วยไอ้เฮียมัน
อ่านแล้วว่ามึงไอ้ทุเรศ
ค้างอ่ะ
โอ
จริง
มันค้าง้ด้วยมึงมันจะ
ย โอ้โห
อ่า
โอ้แรงกันนี้อีกเหรอไอ้ชายไปปลูกผมก่อนไปไปทำไมแม่งขายยังไงแม่งเงินเท่าเดิมวะกูไม่เข้าใจโลกใบนี้ว่ามันตั้งราคาไม่ได้เหรอวะ กูอยากตั้งให้มันแพงกว่านี้
นั่นดีมันไม่ตั้งราคาจริงจริงพี่จริง
ผลประกอบการวันนี้เป็นไง
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดตังค์อยู่เว้ยอย่าเพิ่ง
แถวนี้คนมันเถื่อนไอ้สัส
อ่าจบแล้วนะครับ
ผมประกอบการ
โอ้โหเอ้ยน้อยกว่าน้อยกว่าโอเคโอเค
เฮ้ย โอเคก็โอเคอยู่
ได้ละได้ละได้ละ
เฮ้ย
income passive income 506
เออ
อะไรอ่ะ
โจรศูนย์คนว่ะ
เออมึงว่าให้ฟาดกันขนาดนั้นนะคงจะหนีได้ไอ้เหี้ย
ฟาดไม่เลี้ยงโง่เลย
นี่ไงเหี้ยกูบอกแล้วแล้วตั้ง
เราไม่เสียเงินเพราะโจรศูนย์คน
เนี่ยแล้วพอกูเปลี่ยนมาตั้งตรงนี้ปุ๊บแม่งดีขึ้นเยอะเลยเหี้ยตื้อ ตื้อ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 
แล้วกูตั้งไม่ดีตรงไหนอ่ะแล้วกูตั้งไม่ดีตรงไหนอ่ะแล้วกูตั้งไม่ดีตรงไหน
คือแคชเชียร์คือ
กูตั้งไม่ดีตรงไหน
แคชเชียร์มันอยู่ตรงนู้น
ไอ้
แคชเชียร์มันอยู่ตรงนู้นมึงมาตั้งประตูนี้ทำไม
อืม อืม
แคชเชียร์มันอยู่นู้น
อืม
แคชเชียร์มันอยู่นู้น
เฮ้ยอะไร
อืม
ไอ้
อืม
เออ
อันเนี้ย
เออเออ
อือ
อะไร
อือ ใช้ความรุนแรงใช้ความรุนแรง
<chuckles>
ไปไอ้เหี้ย
อืม
ลุมกูไอ้เหี้ยลุมกู
อืม ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยลุมกูดิ ไอ้เหี้ยลุมกูดิ ไอ้เด็กเหี้ยลุมกูนะ ไอ้เหี้ยตีกูเป็นลูกบอลเลย
เข้าคุกไปซะมึงโอ้ย
โอ้ยโดนคืนกูโดนคืนโอ้ย
โอ้ย
เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร
กูไม่มีไม้
เป็นเหี้ยอะไร
ตี
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร เออเป็นอะไร
อาวุธอาวุธโอ้ย
เป็น เอ้ย
โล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  ใช้โลกำบัง
ครับ
ใช้โลกำบังนี้